สบายดีพี่น้อง F C F C หันหน้ามานี่ F C F C มาซื้อเสือพี่น้องเอ้ยเจ้าอยู่บ้านไหน F C
บ้านตากแดด
อยู่บ้านตากแดดเนาะ เคยเห็นไก่พี่น้องเอ้ย ผู้เอื้อยผู้ผู้
อาจารย์ F C แล้วกัน
<laughs>
หยัง
เป็นนักเฮ็ดช่อง YouTube คนนี้
สีดำบอก โดนไปพอดีมันใส่บ่ได้ ปีนึงพอดีใส่จ้ะพอดีกันนะ
บ่มีโดนอย่างกว่านี้บ่
เพิ่นอยู่ตากแดดพี่น้องเมืองไซบัวทองพุ่นนะ เพิ่นมาซื้อเครื่องนำ
หากว่า
นี่เด้ใหญ่นะ ใหญ่สุด
จะได้บ่
โอ้
เอาไปแทงดูบ่ตัวนี้ สีดำบ่
เออชอบใช่ไอ้นุ่ม
อืม ซบใส่รถ อืม
ยันโดนมันใส่แต่ได้แต่ปีเดียว
อืมเฮางามสีน้ำมันนะ
มาใหม่สิ ตัวนี้ก็ง่ายง่ายง่ายกว่าตัวนมอยู่ตัวน้ำจาน
ว่าบ่ลมบ่
สีพวกนี้มาใหม่
ล้มอยู่มันหักยัน ใส่ ข้าวเดียว
โอ้
ฮะ
บ่ลองกับบู
ลองโลดอ่ะ
จะซื้อลงกี่ตมหน่อยติ
ใช่แล้วต้นพี่ต้มมาเพื่อนแม่แล้ว
เอาดูดูแพงแพง ใส่ต้นกี่ตมแล้ว
มันจะโดดเวลาเขา โต
ก็ซ้ำนี่แหละเสือ
เฮากับเมืองไชยภูทรกันได
มันงามกว่าเสือเจ้าอีกเด้
ฮะ
เฮาก็ขึ้นกับเมืองไชยภูทรกันในบ้านเฮานะบ้านเกิดเขานะ
เออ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 นั่นหูอยู่
มันตั้งแอลมึงให้มันเล่นลำลำ
ว่าฮู้อยู่บ่
เออ
แน่
เออ Fc ตัวตัวจงพี่น้อง
มึงน่ะมันคนใหญ่
Fc ตัวจริง
พอดีแล้วห่อซ้ำนี่นะ สีอื่นได้บ่มักบ่
เจ้าซื้อยังไงเฮา
สีอื่นกับสีหยังเด้
จะได้เอิ้นถึงนะ
สื่อจอน
มันมีหลาย
ชื่อจอน
แม่น
เอื้อจอนเนาะ
สื่อเหรนสื่อจอน
บ้านตากแดดเฮาก็รู้คนบ่หลายรู้จักแต่ไอ้โทนละ
เออเออเคยไก่กันก็ <laughs> เคยไก่กันนั่นแหละเออ
ไอ้โทนบ่ เออ
เพื่อนติดกันล่ะ โทษตำรวจนั่นแหละวะ
แม่นๆโทนตำรวจล่ะ
อืม อืม
ยังยังบ่ได้
เคยไปกินต้มไก่เรือนเลาเทื่อหนึ่ง
อ๋อเคยไปอยู่มันวะ
เออ
อืมชูนี่เลือดเนี่ย บางนั้นเลยค่ะ หูมันไปของพูดแล้ว
คนก็แต่โคนนะ
ขอบใจหลายเด้อ พาผู้สาวมาซื้อไว้เลย
มากอกใส่ <laughs> กอกก็สิใส่อยู่เนาะ
เด็กกรุงเทพพี่น้องอันนี้
สามร้อย
เด็กกรุงเทพหาก็มาแต่กักโตศูนย์กักโต
โอ้ยเดี๋ยวมันเห็น
ได้ได้ได้
มีกีบเนี่ย
เราก็ยังว่าเงินบาทแต่ทอดไปทอดเงินกีบบ่ได้
<laughs>
เอาสี จักเอาสีใด
เอาสีใด
คนละบักสี
เอาสีใด
สีได้ก็เอาสีนั้น
โอ้ขายเครื่องแล้วพี่น้องก็มารับลูกเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นพากันเล่นหยังกันอยู่พี่น้องเห็นบ่ เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นแล้ว จักเพิ่นเล่นหยังกันเขาลบทุ่งบ่มื้อเช้านี่แม่เออ เออ อ้วนเขาหลบอยู่บ่มื้อเช้านี่เขาหลบทุ่งอยู่บ่ อ้วนนี่ เออ มาแต่เช้ามื้อเช้านี่ โอ้ยเอื้อยอีกแล้วสุนินสุนินซ่าแล้วปลุก อืม บ่ เออ
อืม มันเขียว
มาแต่เช้ามื้ออืมมื้อเช้านี่
แน่นี่ก็สิได้น้ำมูอยู่ดอกบัด
อืม
เก้าโมงครึ่งสิบโมงคนเมา
เรื่องอะไรยัง
แต่ละปีเลยบ่
บ่มา
เออบ่มาเพิ่นกะ
เอออาทิตย์หนึงน่ะมาอยู่สองสามเทื่อมานอนสวย
เออ
ๆยังคือบ่มานอนสวยๆบ่มา
เออ
อาทิตย์หนึงน่ะเพิ่นมาอยู่กับสาม
ทีหนึ่งมาอยู่สามเทื่อ
เออมาก็มาสวย
เออ เพราะวัน ปีแล้วเจ้ามาบ่ หักมาบ่บ่ครบมื้อบ่
บ่ได้ว่าคุณน่ะนะ
เออชินิชาเนี่ยบ่ อืม อันนี้ซื้อแบงค์เนี่ยซื้อแต่ซื้อเขาเงี้ยน่ะซื้อสุกลวัฒน์ อ๋อนี่ร้านเจ้าบ่แม่ เออ ผู้ซื้อยาวๆนี่แม่นบ่ซื้อยังว่าซื้อซื้อเพิ่นน่ะ
น้ำเพชร
น้ำเห็ดเออ
แก้วสาวนี่
ผู้เฒ่านี่ลากเอาที่ว่าบ่แม่นบ่อยากตื่น อยากอันนี้นางนี่เพิ่นตื่นเช้า มื้อน่ะตื่นสายมื้อน่ะ ให้อยากมาโรงเรียน พ่อกับแม่ตื่นสาย
สวยก็สวยสวยก็มาส่งรถไปบ่บ่ได้มา
แปดโมงมื้อนั้นบ่เช้าแปดโมงซ้ำเจ็ดโมงปลายแหละ ทันเจ็ดโมงปลายแล้วเพิ่นละให้เพิ่นอยากมาโรงเรียน บ่ไปแล้วสิลาออกแล้วเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นให้
สบายดีปะลุง
เออ เดี๋ยว
สบายดีปะลุง
โดย
ไป
ไปเมื่อไปลูก
ก้อนนะกับ
เอากระเป๋าลูกไหม อืมน่ากินข้าวอีก
เดี๋ยวเขาเขาอยากซื้อย่อนี่
ซื้อยอดให้ลูก
ไม่อยากกินทอดย่อหมักย่อ
อ๋อ
ไม่อยากกินเลยทอดไข่นะ
เดี๋ยวตอนแรกยังซื้อตอน ตอนแรกยังซื้อลูกตอนแรกยังซื้อ
อะไรจ้ะ
อ้วนอ้วนพี่นี่ลูกทางนี้ทางนี้
อืมคือพันลาด พ่อกระโปรงเขาเปื้อนนะ
บอลูกบอเพื่อน
ตายวะนี่ขาเปื้อนมันกระโปรงเปื้อน เอามาสิรถนำ
เออเจ้าก็ทำให้เหียที่ลูก
น่ะ จริงก็
เอ้า ถือรถลูก ถือรถเลย
อ้านจะแย่ในรถ
มันเสียในรถโอ้จักความแท้
โอ้ยอ้าน โอ้ยเปิดรถนะ
ไปลูกไป เอื้อยห่อนนะถือไปรถลูกใส่กินรถ
มันเนี่ยเด้
บ่เหียดอกลูกบ่เหียดอกเจ้ากำลังดี
โอ้ย โอ้ยกระโปรงก่อน
ไผได้มากไหนมื้อนี้
เขาได้มาเก้าอ้วนได้มาแปด
โอ้แปดเทื่อบ่ต่ำเกตอ้วน
อ้าวเจ้านายเขาก็ได้มาสิบ
โอ้ยจังได๋ก็ได้อยากซีเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยมันเก่งเด้ออ้วนนี่
ใช่ขนม
เมื่อกันพี่น้องบัดนี้ มาเฮ็ดกินซุเพิ่นอีกบัดนี้ มาเล่นอยู่ห่มพี่น้องเอ้ยอ้วน เมื่ออยู่บ้านละโมงน่ะ วันเสาร์เนาะอยู่เมื่อเนาะ
โอเค แล้วมือวันอาทิตย์มา
อืม วันเสาร์จังเมื่อมื้อไหนบ่ได้เข้าโรงเรียนจังเมื่อ
ไปอ้วนอ้วน
ต้นอันนี้นะพี่น้องเอ้ยคนซ้ำซาพี่น้องเอ้ย
นี่ลงมาไหมเออเขาแซวว่ายังอ่ะเขาอยากขายยังอ่ะ
ตอน ไหน อ๋อหยกใหญ่เฮือน ต่อเสาเปลี่ยนเสา
เขาเคยเห็นยังเลยนะเบอร์โทรเขาบอก
เนาะโฆษณา เบอร์โทรเขาลูก
สองเบอร์โทร โอ้ย ทอง
คันเมื่อวันละโมงแห่งหลินพี่น้องเอ้ยอ้วนนี่ ผู้เดียวก็เล่น ตอนดำหน้าหลินผู้เดียว
แล้วหลอกแล้ว อีพ่อ
อืม
ลองเกี่ยวเขาบดอันแล้ว
อ้างถ้าละเกี่ยวแล้ว ฝนตกลูกเอ้ย
เราสิเกี่ยวบดบ่น่ะ
เออเราสิเกี่ยวเบิดเลยฮะ
อ๋อ นานอยู่แล้ว
นานหั่นแหล้วเนาะหญ้าเจ้าแห่งโอ
แต่เมื่อเกี่ยวซอยเลย
<laughs> เจ้าน่ะจึงว่าเกี่ยวซอยหญ้า บ่เล่นลูก ถอดเกิบ ถอดเกิบใส่ถือเกิบใส่มือเอา ถือเกิบใส่มือเอาอย่าแล่นมันดีดกันสั่นคันใส่เกิบเนาะ มันดีดน้ำดีดใส่หลังเจ้า เออ
ว่า
หึ
ตอนนี้เกี่ยวดิเขาค่อยไปห้องหาลงขี้ต้มแล้วห้องหาเอาหญ้านะมาเสียบใส่ขี้ต้มแล้วพวกนี้เสือเปื้อนเลยนะแหว่งหน้า
อืม
แบบแบบคือไปยังแบบ คือไปเกี่ยวหญ้านะแบบใส่หญ้าแปลว่ายังไงคือ
ฮะ
แบบใส่หญ้านะ
ใส่หญ้า
เอาหญ้านะมาใส่ขี้ต้มเสียบใส่อะไรพอ
ปลูกข้าว
แปลว่ายัง หึ บูเขา บูกระแป้งกดข้าง
ดำหน้าน่ะบ่
เอ้าหูยัง
อย่าแล่นอันนั้นลูกอย่าแล่น มันเปื้อน
ปูใหญ่อยู่ห้องไม่เท่า
ไปเมื่อปะ
โอ้เป็นเฮือนนี่เด้อเฮือนไม่เท่าอะเด็กตัวเขาเคยไปปุ๋ยมา
อืม ไปลูกไป
อ้วนกะ ไปแล้วพ่อ อ้าวลูกมันก็มานี่พ่อ
เดี๋ยวอ้วนเพื่อนพี่น้องเลย สบายดีเสือเด้อพี่น้อง
มาได้เปื่อนคักๆเปื่อนสามโตเลยเด้อ
เพื่อนถักพี่น้องเลย
จักไปลูกหยัง ไปอิงเสาบ่จัก
จักจักเห็ดเอียงมา
ตอนเมื่อน่ะเปื้อนเปื้อน เขาที่ท้องมาท่านเมื่อน่ะบ่เปื้อน อืม เป็นราคาอย่างนี้ ย่างหาอาหารนี่ เยี่ย
เศร้าเขาทุ่มหมดลง
อืม เขาบอกว่าอ้วนเบิ่งปากเขาเด้อเขาสิเว้าเด้ออ้วน
ร้องเพลงชาติได้เยอะ
พอได้ว่า พอได้หรือบ่ได้อะ ตอนตอนตอนนี้น่ะตอนตอนทั้งตอนหนานะ ตอนพึ่งลอกนะลอกได้อยู่ตอนตอนลอกตำหลังหนาลองบ่อยากได้เลย เขาลองบ่เป็น เขาคือตายอยู่ที่ หามันมีลมนะ มันคือบ่หมดนะ
มาเลย
เออเออเขาเปิดน้ำ เขาได้ปะเขาได้
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบพระคุณทุกหม้องทุกบ่อนเนาะที่คอยให้กำลังใจไก่มาตลอดเด้อ ยังบ่ได้พักพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบ ตาลอยๆหน่อยหนึ่งเนาะแต่เช้ามานี่ แล่นนั่นแล่นนี่อยู่ ขอบพระคุณหลายๆอยู่ดีมีแรงสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี